สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคนเนาะ
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้เฮาสิพากันออกสวนเนาะออกไปนาเนาะไปกินข้าวอยู่นาไปหาหน่อไม้แกงกินกันเนาะสามมื้อน้อง สบายดีพี่น้องแน่
สบายดีพี่น้อง
อืมสาวลี เดี๋ยวถ่านเนาะพี่น้อง เผาถ่านขายเด้อน้องชายข่อย หมกบวบน้องสาว ก็จะปลูกไว้เนาะยอดบากใหญ่อวบๆเนาะ เริ่มเป็นดอกเป็นหยังแหละ แต่หน่อยก็เป็นหมากแล้วนี่เอาเบ้
พี่น้องมื้อนี้ซอรี่ขอมาหาหน่อไม้แกงนะจ้า
พากันหักหน่อไม้เนาะกำลังหาหน่อไม้สิไปแกงหน่อไม้กันเนาะพี่น้อง
พี่น้องหน่อไม้หน่อบักไงพี่น้องนี่เห็นบ่ หน่อไม้หน่อไม้นี่ซอรี่ตัดเลยนะจ้า นี่พี่น้องหน่อบักไงบักไง
<laughs> ขึ้นสูงเลยพี่น้องหน่อบากใหญ่พอ
นี่จ้า
บ่ได้เห็นได้อกิน
มาดูเด้อ มันก็จะรูปลงนี่เห็นแล้วเนาะ
อืม <laughs> สิได้งมซาวลี่และบาดนี้ ซาวลี่ปีนบ่ซาวลี่
โอ้ยสูงถ่ายพี่น้องเอ้ยซอรี่ปีนบ่ได้
โอ้ยเก็บช่อยเพิ่นก่อน
ซอรี่เด็ดไอดอลสิปีน่ะได้ปะ
ซอรี่ก็อีกได้หน่อยหนึ่งพี่น้องเห็นอยู่เลย
เปรี้ยว กินน้ำบ่ นางไปเสียเปรี้ยว
อ่า
ไปโรงเรียนบ่
สนุก หน่อยใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย
อ้าหน่อบักใหญ่ได้พี่น้อง
อ๋อหน่อคงดินจะได้ได้ได้พี่น้องเอ้ย
เออเปรี้ยวเอาอัน เสียไม่ป้าเลยลูก ออกมานาเนาะพี่น้องอันน้องชายกำลังลกก้าสิเฮ็ดอันสิดำนาเนาะ
คุณแม่เป้เอาเด้อพักเอาแล้วเราไงกันเลย คุณแม่น้องไง
เดี๋ยวจะหน่อยสิพาย่างไปทางพุ่นเนาะทางบ่อนเพิ่นลกก้า
ไปต้องแซ่บนอนนะ
ตอนนี้เบิ่งซาวลี่แล้วอันหาหน่อไม้ก่อนซาวลี่ซอยซาวลี่ก่อน
ถ้าจะเห็นซอรี่ถ้าจะเห็นซอรี่ลงไปโลกกากับหาลงในคลิปนะจ้าพี่น้อง มาแล้วไม่แล้วก่อน
ซาลี่เพิ่นสิลงโลก้าซอยเพิ่นได้มื้อนี้ ซาลี่นั่งเฮ็ดหยังนะซาลี่
แม่หน่อไม้นี่ขอหาเสียมอยู่
เด้เสียมาแล้วสเป้ได้ลายบ่ทางเจ้ามีลายบ่ อะ โอ้ ได้นอนนะเฮ้ย
แจ้งไรอะไรแจ้งอะไรมาจุดเต้
ขึ้นสูงสูง
อันนี้
สลีขู่ทางหลังสลี
ได้บ่ฮักได้บ่ ป้าได้แต่ปลายคุณแม่
โอ้ยจักหน่อยนางลี่
เพิ่งว่าสิทราบนอนนะกันนะ
อย่าไปซับได้กูสิหักเอาเอง
เพิ่งทราบทราบแค่นี้แล้วก็ฮักเอาเลย เสียงซับบอกข่าวพี่น้องเลย
<laughs> เสียมบ่ขาววะ
ฮะ
คือมีเสียมใหญ่กว่าหันบ่มีบ่
เดโนนี่บ่ไก่เอาบ่เนี่ย
คือเห็นอยู่ ฮะ
เอาบ่นอนเนี่ย
มันใหญ่โพดบ่เอาดอก
เออมาแซ่บเป็นลำแล้ว
มันเอาหน่อพอดีพอดีมันจังแซ่บ
เป็นลำแล้วจ้า ตะกร้าแล้วตะกร้ามันงามงาม
เด้อเข่าเด้อเออเข่าเด้ออีกแล้วพี่น้องก้า ตะกร้าเฮา
แล้วถามมาลองเบิ่งโอ้ยสิเว้ามันเกี่ยวไหม
เข่า
เลยถ้าลองมึงซอรี่ซอรี่ต้มหน่อหมองน้ำมันเสร็จแล้วซอซี่ลงมาลงมาโลกาซอยพี่น้องจ้า
สลีมาออกให้งานเด้อพี่น้องมื้อนี้
ตาคือจะพี่น้องงามๆจ้า
เขาเฮาก็มีตัวงามตัวบ่งามนะพี่น้อง มื้อนี้มื้อนี้ได้โอกาสออกมาหลินนามาเจาะเบิ่งนาเนาะ กระเจ้าโลกา เตรียมสิดำนาเลย นี่แผนกโลกาเฮา หลานสาวเฮาเอง <laughs> อ้วนตุมุติมิ อันนี้โฟมน้ำเนาะพี่น้องโฟมน้ำลงไปใส่ ก้า
ค่ะแล้วผลไม้บางอย่างพี่น้อง
หน่อไม้สาลี มัน
เด้อพี่น้อง
มันบ่เลิกเกินไปบ่เฮ้ย อ่อนอยู่เนาะอืมหน่อมันใหญ่ไหมพี่น้อง อ้าวสาลี เจ้าคือกายหน่อนะ นี่นี่นี่ ฮันนี่ เห็นป่ะ
มันอยู่ในโพด นี่
เออเนี่ยนี่นอนนี่นอนนี่นอนนี่นี่ซูมซูมพี่น้องซูมไปซูมซูมไปพี่น้อง คุณเดซาลี่
โพดเจ๊
ฮะ ไปเบิ่งทางกอหน่อยอีกเบิ่งอันพระคะ
นี่
อุ้ยพระคะเขาก็บ่เป็นสำหรับพี่น้องแก่แท้ โอ้โหโอ้ยโอ้ยพระคะขูดนะ
โอ้ย ที่หมอชมนะพี่น้องว่าพ่อเราเป็นน้อยก็ได้ลายนะ
เออ หมอใหญ่แล้วหักพักค้าเขาผัดบ่เป็นเนาะ เป็นหักมันแก่บ่แหละ โอ้มีตัวอ่อนอยู่นะฮะสะเบ้ พักค้ามีตัวอ่อนอยู่นะฮะ
นี่นี่สองอัน
เอาเสียมจะเสียมจะไปใส่สะเบ้
เสียงเขาบ่มี
นี่สเป้นี่
เออ
อ้อมมองเลยน้ำไม่อ้อมมาเลยพี่น้อง
โอ้น่ะระวังเหยียบแก้วด้วยนี่ เอาแต่สองหน่อนี่พอแล้วเนาะมันหลายแล้ว
เขาสิว่าเขาสิว่าพวกอีสาน
ไปพอละ
นี่ พอเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เต็มขู่
เต็มขู่เลย
ไปเมื่อเมื่อปอก
สาวเบกำลังเก็บผักขาเนาะ พอละมั้งสาลีหน่อไม้เนาะหลายเลยได้
มันออกพอเลย
อืม
เห็นมัน
เธอออนซอนหน่อไม้ ไปเก็บยอดมังอื้อกันพี่น้องไปใส่แกงหน่อไม้ มีแต่ยอดอวบๆใหญ่ๆ อุ้ยยะ อย่าสั่นเด้อ ยอดอวบๆใหญ่ๆเด้อพี่น้อง โอ้ย ยอดบักอื้อ อืมไป
ตะกร้าเนี่ยอ่อนเลย ไม่กำลังอันนั้นเนาะจ้าพี่น้องกำลังผดเด้อจ้าพี่น้องจะได้เต็มแกงเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวนกพากินพาแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ก็น้ำยานางเด้อจ้าบ่ได้ย่องเด้อจ้าพี่น้องน้ำยานางซื้อมาแต่ตลาดจ้า มีเห็ด มีเห็ดเข็มแล้วก็
เขาเบิ่งไงป้าหลายๆเด้อลูก
มีเห็ดเข็มแล้วก็มีเห็ดกระตุ้นแล้วก็ม
เอาเมื่อคืนคืน
ีผักคะจ้าแล้วก็มียอดมะอึพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า
อยู่มันกินอย่าง
กินข้าวกินน้ำแล้วสาลี่ก็จะได้ลงไปโลกกอกโลกกาซอยเพิ่นจ้าพี่น้องก็มีแต่สาวนกพากินพาแซ่บเพิ่นหาแม่เพิ่นก่อน แล้วตอนแรกมันจังมาทำเอาเอาสาลี่จ้า
สามถุงเขาพออยู่เนาะ พออยู่เนาะสามถุงเนาะ โอ้หลายอยู่เนาะ เนาะ ยังมีน้ำเฮ็ดน้ำ
ตอนนี้เอาเห็ดลงก่อนได้ไหม
เริ่มบัดนี้ครับใส่เครื่องลงเลยเนาะพี่น้อง มันจะไปข้างบาทเดียว น้ำเพชร หามาข้างกันพี่น้องบัดนี้ หมอบ้าไงหมอแกงหน่อไม้เขากันเนาะ นะ
มันจะแซ่บเนาะ
โอ้น่าต้องประเด็กเท่านี้เนาะ เออประเด็กเท่านี้
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยจ้าพี่น้อง
บดมาแต่เฮือน
แบบบ่ได้ตำเลยจ้าพี่น้อง
บดตามจ้าบดเอา โอ้ย
หมุนคักหมุนแน่จ้ะพี่น้อง
บอกพอประเดกเลยเนี่ย อ่อน หมุนัวประแดกประแดกหน่อย หมอนี่กินได้สามเฮือนหมดเลยพี่น้อง
อืม
อย่างละเบ้อ สิบขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง
เอาผักเล็กเอาเห็ดลง
เออผักบวบหมักบวบเนาะยอดหมักบวบลง
เอาไปถึง
<laughs> โอ้ยยังเอามาอยู่วะนี่ฮะ ฮะเขี่ยวเกลืองวะพี่น้อง เออน้ำห้อนฟง ขาผักกระแยงเขาลงเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ เตรียมแลนเดอร์ซอรี่
จ้า
เพราะว่าผักขามีแม่ลูกอ่อนอยู่ในนี่พี่น้องเอ้ยจังหวะเผาใส่เผาแลนนี้ เกรงใจแม่ลูกอ่อนเนาะแกงหน่อไม้ใส่ผักขา เอาแล้วเนาะขั้นตอนสุดท้าย ขากล้องเขามันต่ำพี่น้อง เข้ากับแกงหน่อไม้
ได้แล้วเขานะ
หน่อไม้ก็จะคมหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง
เขาได้นี่บ่ เขายัง
เขาจะเอา
มากินข้าวอยู่นะพี่น้องมัน มาเด้อแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง ผักขาเฮา
แจ้งมาอยู่นะ พี่น้อง เขาบอกคบไปไว้เนาะ
มา ครบ
บกบมือ
แล้ว
มาวะ
อืม
บ่ได้ ได้บ่
ดี นี่ประเด็นหนังสดนะเนาะ
เออ
บ่ใช่
หอมบ่มี
ผักหอมบ่มีข่อยบ่ได้ซื้อผักหอมซ้ำมันกันนะ เยี่ยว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 จ้าจ้าแม่น
โทรศัพท์ปิดบ่ได้บ่ ปิดแล้ว
บ่ได้ได้
หอม
บ่เอาบ่เอาหลายเลย
นั่นแหละครับผม
ตักเด้
เขาบ่ได้ไปซื้อ
โอ้ย
กินเนี่ยก็จะไปซื้ออันกับปลาแดก
อืมเป็นยังไงเนาะ ทำดีเนาะ เมื่อถึงมองหน้าวะ เรือมันคือหอมเออ
เราเบิดน้ำมันเขาวะ เราเบิดน้ำมันเขาวะ
ยกตัวนะ
ก็จะจุ้งมาได้ฮะ
รถใช้
รถเนี่ยจอย ขี่รถเนี่ยไรจะเบิดน้ำมัน
จ่ายมื้อละห้าพันวานนี่
วานนี่
เบิดแล้วเออ
แม่บ้านมาว่าเตรียมตาย
ว่าวลีอันน้ำมันกันเนาะรอคิวกันอยู่ พี่น้อง
ต้องไปเก็บ
ข้าวเจ้าฮ้อนๆแกงหน่อไม้ฮ้อนๆเผ็ดๆอ้าเข้ากันแท้ๆพี่น้องเอ้ย
ลืมผักบัว
ก้อยปลาพี่น้อง
นี่แม่ค้าเอาสาว
อืม
กินยังไหม
คลิปนี้ลาพี่น้องก่อนเป็นหยัง
อืม
ลาพี่น้องปะ
อืม
คลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นเด้อพี่น้องสบายดี